สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็กำลังสิไปยอเสาพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดแท็งน้ำเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสั่นวันดี วันศุกร์ สิได้ยอเสาสี่คนพี่น้อง สี่เสา คนละเสาเลย มันจะขึ้นให้เฮาบ่นี่ สี่เสา นี่ขุมก็ได้
นี่ก็สร้างเสามาบ่ละเอียดเนาะ
เสา บ่ละเอียดนะ มันบ่มีฮูนะบ่ลุง
ฮูคานคืออยู่เต็มเดียว ปกติมันต้องมีนะ ตีนมันนี่สี่ฮู ฮูที่เตะคาน
เนาะ
คานเทิงวางอยู่เตะคานนี่สี่ฮู มันมีฮูเดียวไปแบบ อันนี้ฮูเดียวไปเลย สอดเขาได้ปะ สี่เอาแตกไว้เสา
แล้วมันสิได้เทคานอยู่ซะ
เทได้ ได้ ได้
เอาละบ่นี่ ที่สี่คนนี่ได้
ตั้งไว้ก่อน
เออ นั่นแหละจังหวะนะ เฮ็ดแล้วก็สิเปิดน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย สิเปิดน้ำขึ้นแท็งเนาะ แต่ก็ใช้เวลาแน่แหละ เพื่อสิแล้วกัน อาทิตย์สองอาทิตย์พู้นแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ประมาณจักมื้อลุงสิแล้วนี่ อันนี้แท็งก์น้ำนี่
โอ้ย เทปูนนี่มื้อละเทื่อ พอมื้อ เทเสานี่ก็มื้อหนึ่งแน่ วัดเหล็กอันใส่คานนี่ก็มื้อหนึ่งนี่
ประมาณอาทิตย์ปลายบ่
แค่พวกนี้แล้ว
มื้ออื่นผัดบ่ได้เฮ็ดงานเด้มื้ออื่น
มื้ออื่นก็หยุดอีก ไปแกงติดไว้เนาะ
ไปพี่น้อง ลุย
เอาหามาเลย
ทางนี้บ่มีสอดหรือบ่ทางนี้น่
ะ หนัก
ปลาเด้อ ปลาเด้
อ จักเมตรไม้อันเสาเขา
3 เมตร 70
เกือบ 4 เมตร
3 เมตร 70
คือบ่ปลายหวิดมันว่าเป็นแท็งก์
ยกขึ้นยกไม่ได้
เอ้ย บ่ยาก
บ่มีบ่
เอาขึ้นเลยบ่
ตีนเตินมันน่ะลุง ไม้ค้ำตีนค้ำหยังมันบ่มีแล้วบ่
โอ้ย นี่หน่อย
แบบแผ่นแป้นแบบเปิ้นน่ะเด้
ยกขึ้นเลยบ่
ยกขึ้นเลย เอาเตรียมอันนั้น
ก็ข้างนำบ่จะขนาด
ใครสิมาค้ำหัวมัน ค้ำมัน
นั่นแหละจังหวะน่ะไม้
ค้ำ นั่นก็ค้ำ
ไปค้ำไปซะเว้ย
โอ้ย ค้ำบ่เป็นได้
งัดไว้
เอาเจ้าค้ำโลดซะลูกไหม
ไหวบ่ซะคุณ
ไหวก็ไหวแหละ
เอาลองเบิ่ง
บ่ลองแล้ว
เดี๋ยวๆ แป้นมา
เอาอาลีแล้ว
อยู่ได้แป้น
ลอง
ว่าไม้เดินไม้เดินก็ได้
แผ่นยาวๆ เอาบ่ สสิหาให้
นี่ก็เอาไปนี่
เออ เดี๋ยวละ เออ
ตัวนี้ตัวสั่นมันบ่ได้
ไปย่างละ ไปย่างละ
กลือ
ไว้สามสี่คน หารกันโลดนี่เสาหนึ่งจักกิโล
นี่
ฮะ
เขาสิไปจับ เออ จับไว้ จับไม้ไว้ จับ
เออ
จับไปซื่อบ่
บ่ได้ก็จับงัดนำเลยจังซี่
บ่หาจับ งานจะไหน งานจะไหน
เออ บัดนี้เสาลงหลุมเลย จังด้าไว้ เจ้าจะถอยไปติ เออ ดันเข้ามาเตะเลยเลย อย่าปล่อยลงดิ
บ่มีแฮงดัน สิเข้าไป
เอาดันขึ้นเลย เอาเลยเลย
อย่าไป อย่าพองัดเจ้าเอ้ย
เอาบ่พองัด
ป้าซื่อๆ ให้มันไหลลงก่อนให้เสานี่ไหลลงก่อน
ไหลเข้าไป
ตีนเสานี่
ให้พลิกดิ
จะถอดไม้ออก
โอ้ย เดี๋ยว อย่าปล่อย
เออ เอาออกซะ เออ อันนี้เราค่าน้ำไม้ ค่าน้ำไม้เรายกกับบ่ขึ้น โอ้ย โอ้ย ถอดออกแล้วง่ายก็ได้ พลิกได้เลยลุง
เอา
โอ้ยก็แม่นบ่เอาไม้นะเพิ่นบ่เมื่อยปานนี้ซ้ำ เป็นเขาจักก็ยังมันแตกตัวนั่นเลย เอาแบบใดนี่เอาแบบใดนี่
มา
เสียง
พอมา
เดี๋ยวมันเตือน
เตือน
โทรศัพท์เพิ่นนั่น มันกินให้เพื่อน
จะไปเล่นมึงหนาห้าวเดี๋ยวนั้นไม่
ว่าสิกลับเลยเบิ่งแน่ เจ็ดคำยังมันฮอดแปดว่ะ เฮ็ดตีกองเลย เฮ้ยอย่าหูแห้งก็ได้ติ มันเบิ่มไปแล้วเอาบ่ดันเด้
บ่รู้ก่อน
เดี๋ยวว่ะ เอามันมาใส่
รู้เลยสิป้าได้นี่บ่
บ่แล้วเอาไม้มาสู้ไว้
ไปเฮ็ดแล้วไหม ตีมาลูก ก็เลยสิป้านี่ <laughs> อันตราย
บ่เป็นเฮา
เออ
สาดแล้ว
จับให้
จับบางอย่างได้อยู่
จ่ายมา
จ่ายจ่าย ตอบได้เท่า
ไม่ค้ำซะเออ ว่าภาษาแบบเฮาผู้ฮู้ซะ
เราเรียบร้อยแล้วบ่อันนั้น
เรียบร้อยเพิ่นวางแผนมาหมดแล้ว
เออไปข้ามสายนั่นแหละ
ดูบ่ได้ไปบ่
ลมมันไปทางนั้นบ่
มันไปถอยต่ำ ถอยต่ำเปล่ง
สูงขนาดนี้บ่
โอ้
มันสูงอีหลีเลย
เล็กอยู่ไป
ประมาณ 4 เมตร
ยันน้ำบ่ไหล
3 เมตร
มันไปทางอื่นนะบ่ มันเอาอะไร
เหยียบเสาไปตรงเลย
โอ้ย
มันบ่ได้ตรงยังบ่ได้พลิก
มันเปิดละหนามใหญ่ตัวนี้
ปาก่อนบ่ได้เฮ็ดมัน
พี่
เสื้อปีให้เลย
เอาไปนะช่วย
ตัวนี้ ฮะ ตัวนี้อยู่ทางต่ำเบิดวะ เดี๋ยวเอาเยี่ยม โอเค มาเลยเนาะ
สอบหนึ่งกูบ่เนาะ ปูเนาะ เขาเฮ็ดเสาแต่ละอัน
โอ้
ไปยิก เอา อัพ
ตัวนี้ขึ้นนานกว่าตัวไหน
กัน
โอ้ยจะแม่นซ่าเนาะไอลี่เนาะ
โค้งตัวโค้งก่อน
ใส่ผมมาใส่แม่ย่าแม่ยิง
สร้างเดี๋ยวนี้นะข้อค่ะ
มันชุดลูกชุดเต้าเด้าบ่
เอาวาง
วางขนาดไป
ได้ลูกเห็นอันใด
ขนาดนั้น
หามันเต้ามันจะได้สิ
เออ เจ้าสีเด้ามันบ่
เออ
จับเรือ
เดี๋ยวไหน
ว่ากันไปลุยเลย
ดูลงไปดูลงไปมันทำไว้ ไป มีเบิ่งได้มันย่อไหนเอาแหละ สั่งไว้ ไอ้พ่อยาว แล้วมันยาวมันใหญ่พ่อนี่มากแค่ยาว โอ้
ถอดออกแล้ว
เอาซะเลย
ค่อยๆถอดออกนะ
โอ้ยถอดออกจากที่อื่นตั้งไหม
การขับไปเรื่อยยาว
มันบ่คืนนี่
ต่อรอเลย
บ่ถอดบ่
หมดแล้วคนนั่นแหละหาคอยเอา ยุ่งเขาเรื่อยๆปลาหยุบเลยเอวครับ
มีแต่ ถอดเขา
เด็กใหญ่
สร้างนี่
เอาทางไหนอวยทางไหนไปทางไหนฮะ
สร้างนี่ เนี่ยคือตัวต่ำตัวสูง
เขาก็ทำกัน ทำกันบ่ยากหรอก ทั้งซึ่ง
เออ
ใส่เล็ก ทางกี่บ่ ฮู้ว่าพี่ได้บ่มี ฮู้ว่าพี่ได้บ่
เขา
นี่บ่
เจ้าบริโภคให้บ่ทางนี้นะเจ้าข้างเดียวบ่
ตอนนี้มันได้
เขาเจ้าสองข้างเนาะ
แล้ว
โอ้ย อัดเอาอีกทางนี้
ชัดเจน กินก็ได้
นี่เห็นว่าทางนี้
เริ่มขนาด กอดเอาวะ กอดเอา จะเป็นพวกกอด เอามาขั้น ไม่ได้
เอาคอเรามาหนีบมันจะบาด โอ้ย เลยมันจะบิด
ถอย ถอย ตับนะ ตับ
จับตีนมันไปพุ้น
เอาตับนะ
เออ ประมาณแค่นี้แหละ
เบิดเวียกแท้เนาะ บ่มีเวียกแท้
แบ่ แบ่อยู่ป่าดง พุ้น โอ้ย เอาดิน ครับ พูดแล้ว เอาขึ้นสองเสาพี่น้อง โอ้ย ลมกะลม ยังอีกสองเสา เอาขึ้นแล้วแหละพี่น้อง สี่เสา
ไปที่หาเหล็กเป็น จะขาดแขนมาให้
เหล็กยังลูก
เหล็กเสร็จนะครับ
คลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี